ก็ฮู้อยู่ตัว
นี่ครับ พ่อเส็งกับ FC เพิ่นครับมาครับสวัสดีครับตาสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ว่าคนมักตัวบ่เว้า แม่สาวหน่อยว่าอยากได้กี่
อันเอาไปแล้วมื้อนั่นน่ะ
อยากได้ เอาไปแล้วแม่
พี่
อยากได้แม่ลูกกันว่า
สาวน้อยไปได้อยากได้แม่ลูก
บัดเนี้ย
จ้ะ
แม่น
แม่ลูกแม่หรือแม่ลูกเสือเก่า
เอาเถอะก็บ่ได้ว่ากันมักนะ
พี่ว่าแต่ขอราคามันได้กันเนาะ
ได้กัน
บ่วันนะพอเสียงไปจับตัวใดห้าพอต่อพอได้ห้าได้กินจัก 400-500 นะเอาไม้กันนี่นะแม่นว่าเว้ากันแบบเปิดเผยรถนะ
แม่น จังซั่นน่ะบ่ได้ว่า บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
บ่ได้ว่า
ถ้าไปต่อไปหยังพอได้จัก100 200อย่างที่นะ
เบิ่งแต่คลิปเจ้าไปมากหลายว่าซั่นนะ
แม่นบ่ซื้อเอา ค่าไหนค่า30,000กว่าไปนี่บ่
อยู่วัง30นี่ล่ะวะ
30ได้ถอยคนนั้นยังดี
ได้ถอยกลับขึ้นไปจักหน่อย
นั่นล่ะนะพอเสียงดึงใจซอยแม่นบ่ ขายของ
พ่อเส็งครับ
ครับครับครับ
ผมคุยแน่สัก 2-3 นาทีสวัสดีครับเป็นทางการครับ
ครับครับผม ครับ
อัน ถามการเมืองเลยบ่นี่
ได้ครับได้เพราะว่าเพิ่นเรียกตั้งแล้วบ่ผิดกฎหมายดอกพะนะ
ได้มันบ่ ถูกต้องครับ
ครับ
พ่อเส็งคือจังไหนครับตอนนี้ครับที่เพิ่นกำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่นี่
พอเสียงเดียวนี้โอกาสระยะเดียวนี้พอมาคิดถึงนโยบายแต่ละคนพอกับมานั่งอันเดียวเพราะว่าความรู้เฮากันหน่อยๆเนาะแต่ว่าเขาอ่านมานี่ พอกับมาโครงการ ของเข้าเจ้ามาคนรุ่นใหม่น้ำเข้าเจ้านะ พอเสียงกะ
สนับสนุน
สนับสนุนคนรุ่นใหม่เพราะว่าคนรุ่นเก่าก็อยู่กะจังซี่แหละครับเพราะว่าการเรียนบ่สูงเนาะเขาก็หากินอยู่บ่บอดรอดแวดนี่นะ
เห็นดี ครับ ครับ ครับ
ครับเพราะว่าการค้าการขายพอคิดว่าที่ค้าขายดีกว่าเก่าพอเลยส่งเสริมการเมี่ยงรุ่นใหม่
เอ้าบัดนี้ฝากให้รัฐบาลชุดใหม่
ครับ ครับ
ผ่านสื่อผมนี่แหละว่าเฮ็ดจังไดสิให้ซอยพี่น้องเกษตรกรจังไดแนวเพราะเสียงอยากได้หยังเอาในฐานะที่เป็นนายฮ้อยนี่เอา
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นการที่เป็นนายฮ้อยนี่พอเสียงก็ว่าผู้ใดได้เป็นไปผู้นำในประเทศนายกเนาะฝากไปฮอดแน่เพราะว่ามันฝากไปบ่ฮอดบ่ถึงมันไปบ่ฮอดเพิ่นนะแม่นบ่ล่ะ ก็ฝากว่าการค้าขายเกษตรกรก็ให้เพิ่นซอยๆแน่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่งออกนอกประเทศก็บ่ได้ส่งไปไสก็บ่ได้เพิ่นเลยซื้อเฮาถือจังซี่นะงัวควายก็ได้ครับพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงไว้แล้วก็บ่ได้ซื้อได้ขาย
ครับ ครับ
มากระแสขึ้นข้าวเดียวว่ามันแพงพากันซื้อมาไว้อยากได้เงินได้คำอยากได้กำไรบัดนี้ก็มาวูบลงสินะก็มีแต่ขายลูกต้นยังสินะฝากให้คิดนะครับ
อันนี้คือประสบการณ์พ่อเส็งอีหลีเด้อคือในฐานะนายฮ้อยผู้หนึ่ง
ครับครับ ครับแมนครับ
จบป
ครับ พ่อเสียงนี่จบป.6
ไหน
ครับ
น่ะเห็นบ่ครับนี่
จบป .6
ครับ
ครับตั้งแต่สมัยพ่อเส็งเรียนนี่มันมีมาป.7 ครับแต่ว่า
บ่จบ
บ่ฮอดป.7 ครับเพราะว่าฮอดป.6 ออกมาซอยพ่อซอยแม่ทำมาหากินครับดำให้ไถนา
ครับ
ครับ
อันถามเนี่ยไอ้หมูหันมาไปมื้อนี้ครับ
หมูหันมาแล้วครับกลับไปแล้วครับ
โอ
ครับค้รับ
เพิ่นมาเร็วเมื่อเร็วเนาะ
ครับเพิ่นมาเร็วเมียเร็ว
มื้อนี้มาหยังพ่อเส็งมาบ้านหัน
มื้อนี้พ่อเส็งเอาควายมาขาย
เรียบร้อยแล้ว
ครับยังบ่ทันได้ขายเลย
อยู่ไสอยู่ทางไหน
ครับไปอยู่ทางพุ่นครับ
เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เนาะ
ครับเพิ่นกำลังราคาณตอนนี้นี่ซบเซาหลายราคาย้อนขึ้นไปว่างั้น
จักเดือน
ควายงัวควายราคามันขึ้นหลายครับควายราคาเงินแสนที่มาขายอยู่เดี๋ยวนี้ขายได้แค่ 6-7 หมื่น แมนเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องหลุบลงไปแล้ว 30,000 บาท
อ๋อ
คันผู้ว่ามีอันจะกินไปหาหยิบหายืมมากก็รูปหลายกว่านั้นใส่ค่าดอกค่าเบี้ยน้ำมึงที่นะครับ
ครับ ครับ มีคนมารบกวนพ่อเส็งแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้ พ่อเส็งคาดหวังว่าจะได้อีกสักเดือน จัง
พ่อเส็งคาดหวังว่า
สิขยับขึ้นมา
คันรัฐบาลมารูปแบบใหม่นี่พ่อเส็งคิดว่าสิดีขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระแสตอบรับว่าคันรัฐบาลมาตามพอเบิ่งข่าวเนาะ
ครับ
ว่าซื้อต่างประเทศที่หยังกับเขามาสัมภาษณ์ที่หยังจังที่นะพอเบิ่งนะครับ
ครับ ครับโอเคครับพ่อเส็งมันหมานครับวันนี้ครับขอบคุณครับครับผมครับขอบคุณพ่อเส็งครับ
ครับขอบคุณหลายครับครับครับ
เทวดาสนามครับผม
ไปตึกไปขา ไอ้ข้าก็ว่าไปตัว ข้าตาใครวัว อย่ากลัวคนเขาเอาใจ พร้อมลุยเหตุต่างเดินตามฝันด้วยกำลังใจ บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดสู้ต่อไปเพราะเรามันจน มุสาวาทาบ่ยานดอกนาเกิดมามีกรรม ก็ติดสนาม ขอทำเป็นสุขทางใจ เอฟตียิ้มลาแต่เทวดาก็มาเศร้าใจ ขอบคุณที่กดไล่ให้เมื่อนี้ยามใดอายจังที่เศร้าตัว